แฟนๆนี่รอคอยการกลับมาของ 3A นานมากชกวันลุินีหนึ่งแล้วก็หายไปเลยห่างกันกี่เดือนหนึ่งปีสามเดือนช่วงนี้ 3A ไปทำอะไรก็สอนสอนสอนมวยไปครับแล้วก็พักร่างกายครับเพราะว่าผมบาดเจ็บบาดเจ็บที่ไปบาดเจ็บไปเรื่อยมา สองไฟสองไฟไม่ติดไปผมเลยตัดสินใจพักก่อนที่ป่าแล้วก็ไปสัมมาาเอาอสเีเรียแล้วก็อยู่กับครอบครัวครับครับตอนนั้นในใจคิดว่าเอ้ยเรายังมีไฟในการชกอยู่ยังไม่เลิกก็ตอนนั้นก็คือหลังจากเพลงระจันฉายไปผมก็ใจถอดนะเพราะว่าเนเพแบบเปเพแบบเราแบบตั้งความหวังไว้แล้วเราเพแบบ แบ้แย่นอไปอย่างเงี้ยด้วยไฟน้ำผมก็อาการบาดเจ็บของผมด้วย้อนไปต็มที่ด้วยผมก็ถอดใจครับแล้วก็คิดคอยู่ว่าจะเอาอย่งไรต่อเรียกว่าเรามา,าพักก่อนตั้งสติว่าเราจะก้าวไปทางไหนต่อครับแล้วพอเรารักษาตัวอาการบาดเจ็บของเราดีขึ้นแล้วเราสอนมวยไปเรารู้สึกว่า ใจเรายัางได้เลี้ยร่างกายเรายัางได้ก็เลยได้ต่อไปอียกุณชาติเดอืรช่วงที่ไปสอนมวยเนี่ยไปสอนมวยที่ไหนครับออสเตรเลียครับไปสอนอยู่ที่ออสเตรเลียไปสอนสัมมนาครับแล้วก็ฮ<ม>่องกงแล้วก็ส่วนม,มากาผมไปอยู่ที่ภูเก็ตครับอ,อ,อก็อยู่ที่ภูเก็ตน,นี่ล่าสุดใช่ไหมฮะแล้วก็สอนสอนมวยไปด้วยนะครับผมจนกระทั่งเช็คร่างกายตัวเองว่าเอ้ยร่างกายเรายังไหวอยู่ โทรหาคุณชาติว่าพรอบแล้วนะฮะไฟนี้ซ้อมจริงๆของสามเอนะฮะในการกลับมากี่เดือนซ้อมตั้งแต่ผมได้โทรหาคุณอาคุณชาติว่าพร้อมแล้วผมก็ซ้อมมาแล้วประมาณสามเดือนกว่าอืมนะะกับคู่ชกคนนี้นะฮะเป็นไงบ้างได้มีการศึกษาเทปการชกเขาไหมผมดูเขาชกทุกทุกไฟนะครับ ตัน่นเตโชกับจอมบูดอลจาจังชายแล้วก็คนสุดท้ายก็คือ,อรัชชัยครับผมดูเขาเขาถูกไฟผมคิดว่าถ้าผมกลับมาผมไ,มได้ต่อยอย่คนนี้แน,น่นอนอะฮะาะว่าเขาอยู่ในเวทเดียวกันกคุยกันตลอดนะฮะดูเขาไปคนปนี้เป็นไงบ้างน่ากลัวไหมก็น่ากลัวครับเขาเป็นดาวรุ่นที่ไวครับสชคดี เอผมก็ยังจับทางก็ย eh, ังไม่โอ้เลยเล็กๆออนะพอเวลาขึ้นเวทีวันนี้นี่หลายๆคนบอกว่าแข้งซ้ายของสามีต้องมาแน่นอนซ้ายไฟลามทุ่งต้องมาแต่วันนี้กลายมาเป็นว่าน็อกเขาด้วยหมัดมันเกิดอะไรขึ้นก็ระวางแผนมาแล้วว่าเขาจะเปิดการในจังหวัดที่เขาจะเข้ามามามาต่อยผมเตรียมเดียมมาที่จะงหวัดมัดกระสือแล้วผมก็ทำได้ กดซ้ายเปรี้ยงไปได้นับแปดคิดว่าจะลุกขึ้นมาไหมผมคิดว่าเขาไม่ลุกแล้วนะปวดโดนโดนเต็มเต็มเลยะผมคิดว่าลุกไม่ได้อ่าฮะแต่เขาก็ลุกขึ้นมาตอนนั้นดูเหมือนว่าเขายังตาตายยังลอยยังงงงอยู่ตอนนั้นรอซ้ำาลับแล้วก็ซ้ายอีกทีนึงก็เรียบร้อยเลยไม่ลุกแล้วนะฮะก็ ดีใจมากาที่สังเกตดูการการได้ชัยชนะครั้งในกสอง 3A แล้วก็ที่สำคัญคือได้อีก350,000ด้วยเดี๋ยวความคาดหมายไหมฮะนะฮะว่าไปแล้วเนี่ยการกลับมาในไฟนี้มันอาจจะเร็วเกินไปถ้า,ถาจะถ้าจะไม่ได้ดูดราดูดีอะไรเลยอะนะฮะหรือว่ามาวางแผนมาลักษณะแบบนี้ต้องน็อกกับคิดว่าไฟนี้ต้องมีนอกไมรู้ว่ายไหนครับ อืนะก็ถ้าว่าตอนนี้สาเองกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะโชคในวันพุธนี้ต่อไปแน่นอนอยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้างครับก็ฝากแฟนมวยที่เชียร์ผมนะครับทำได้แล้วครับที่สุดเรอายุผมยังเยอะแต่ยังผมยังจะมีไฟอยู่ครับอายุเท่าไหร่ถามนินก็เดือนหน้าก็4ี่สิครับโอ้เดือนหน้าสี่สิบเ็ดครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับผมขอให้โชคดีครับสาเอครับ กับผมแฟนเทค